เมฆเมฆ หันมานี่ดิ อะไรติดปากอ่ะ เมฆ
พี่คณิต คุณมนเขาอาจจะห่วงดอกไม้ของเขามากก็ได้นะคะ เพราะว่าเขารักของเขามาก ปลูกทั้งที่บ้านในกรุงเทพทั้งที่บ้านแม่เลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราไปบ้าน
เมฆ บอก บอก บอกมานี่นะ บอกมานี่มา เร็ว บอก บอกบอก เมฆเมฆบอกบอก ไหนดูดิ อะไรติดปากอ่ะ
เราไปคืนนี้เลยก็ได้นะคะไม่งั้นเมี่ยงคงนอนไม่หลับ
ไอ้โง่ ไอ้หมาโง่
มีคนสะกดรอยตามเรามาตั้งแต่โรงพยาบาล
ไหนดู
อย่าเพิ่งมองไป วันนี้ตัว
<laughs> อะไรติดปาก เอาออกดิ
ออกจากโรงพยาบาลมันก็ตรงกลับบ้าน
เมฆ เมฆ
ไม่ได้มานี่หรอก
เมฆ เมฆเมฆ
โอเค
เมฆเมฆ
พรุ่งนี้เช้าแกค่อยตามต่อ
เมฆ
แกพักแถวนั้นเลย ฉันจ่ายเอง
ไอ้โง่